皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะก็มาถึงคำศัพท์ของบทเรียนบทที่ 22 แล้วนะคะ เป็นคำศัพท์จากในแบบเรียนมินนะโนะนิฮงโกะเล่มที่ 2 ก็มาเพิ่มเติมคำศัพท์กันไปเรื่อยๆ พร้อมกับตัวอย่างประโยคกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะที่คำศัพท์คำแรกกัน แล้วก็หลังจากนั้นช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาอธิบายไวยากรณ์เพิ่มเติมกันนะคะ คิมัส สวม ใส่ ใช้กับชิ้นส่วนเสื้อผ้านะคะที่เป็นท่อนบนนะคะ เช่นเสื้อ เสื้อโค้ทเป็นต้น ตัวอย่างประโยคเช่นあの着物を着ている人は誰ですかคนที่ใส่กิโมโนคนโน้นคือใคร ฮาคิมัส สวม ใส่ ใช้กับช่วงตัวท่อนล่างนะคะ อย่างเช่นกางเกง รองเท้า คิมุระซังวะโดโนฮิโตเดสกะ คุณคิมุระคือคนไหน あの赤い靴を履いている人ですคนที่ใส่รองเท้าสีแดงคนโน้น คาบุริมัส คำนี้ก็แปลว่าสวม แปลว่าใส่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะใช้กับสิ่งที่สวมลงที่หัวนะคะ ที่ศีรษะ อย่างเช่นหมวกมงกุฎเป็นต้นあの帽子をかぶっている人を知っていますかあの帽子をかぶっている人を知っていますかรู้จักคนที่สวมหมวกคนโน้นไหมคาเคมัส สวม ใส่ ใช้กับแว่นตาค่ะ ชิมัส คำว่าชิมัสนะคะ เมื่อใช้กับเนคไทนะคะ จะเป็นกริยาหมายถึงผูกเนคไท ตัวอย่างประโยคเช่นあの赤いネクタイをしている人はทวพลさんです。あの赤いネクタイをしている人はทวพลさんです。คนที่ใส่เนคไทสีแดงคนโน้นคือคุณทวพล อุมาเรมัส เกิด弟が生まれたところは北海道です。弟が生まれたところは北海道です。สถานที่ที่น้องชายเกิดคือฮอกไกโด私たちพวกเรา โคโต เสื้อโค้ท เซตา สเวตเตอร์ ซูซึ ชุดสูท โบชิ หมวก เมกาเนะ แว่นตา เคคิ เค้กこれはミラさんが作ったケーキです。นี่คือเค้กที่คุณมิลเลอร์ทำ เบนโต ข้าวกล่อง 木村さんが毎朝お弁当を買うコンビニは駅の前にあります。木村さんが毎朝お弁当を買うコンビニは駅の前にあります。ร้านสะดวกซื้อที่คุณคิมุระซื้อข้าวกล่องทุกเช้าอยู่หน้าสถานี ロボット หุ่นยนต์ 料理を作るロボットが欲しい。料理を作るロボットが欲しい。อยากได้หุ่นยนต์ทำอาหาร ユーモア อารมณ์ขัน ユーモアがある人が好きです。ユーモアがある人が好きです。ชอบคนมีอารมณ์ขัน 都合 ความสะดวก よく บ่อยๆ เอโต เออ โอเมเดโต ยินดีด้วย โอซากาชิเดสกะ หาอะไรอยู่หรอคะ では งั้น こちら นี่ ยาจิง ค่าเช่าบ้าน ไดนิงกุคิจิง ห้องครัวพร้อมห้องรับประทานอาหาร วาชิซึ ห้องแบบญี่ปุ่น โอชิเระ ตู้เก็บของติดผนัง ฟุตง ฟูก จบในส่วนของคำศัพท์ไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจไวยากรณ์ของบทนี้หน่อย คำศัพท์ของบทนี้เนี่ยมันอาจจะมีไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการเอาคำศัพท์ของเก่าของเดิมที่เคยเรียนรู้มาแล้วจากบทก่อนๆเนี่ยมาเข้าในไวยากรณ์หัวเรื่องก็คือเกี่ยวกับนามวลีนะคะ การที่ขยายคำนามให้กลายเป็นกลุ่มคำนะคะ หรือที่เรียกว่าวลี วลีมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็จะมีการรูปไวยากรณ์ที่จะวางขยายนามยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูทบทวนเนื้อหาไวยากรณ์กันสักนิดนึงนะคะ มาดูกันที่เนื้อหาของบทที่ 22 นี้นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับคำนามวลี ก่อนอื่นก็คือว่าเราจะต้องทบทวนความเข้าใจความรู้เดิมนะคะ ก่อนว่าเวลาที่เราขยายคำนามด้วยคำนาม ขยายคำนามด้วยคำคุณศัพท์ มันมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะเรามาเริ่มทบทวนก่อนนะคะว่ากรณีที่ถูกขยายด้วยนามนะคะ กรณีที่ถูกขยายด้วยนามนะคะ อย่างเช่นมิราซังโนะอุจิหมายถึงบ้านของคุณมิลเลอร์ คือนามที่ถูกขยายเนี่ยจะอยู่ข้างหลัง ก็คือนามหลักก็คืออุจิที่แปลว่าบ้านนะคะ แล้วบ้านเนี่ยถูกขยายไปว่าเป็นบ้านของคุณมิลเลอร์ เอาโนะมาเชื่อม ถ้าเป็นนามกับนามจะมีโนะเชื่อมใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะที่ด้านล่างก็คืออาทาราชิอุจิ บ้านอยู่ข้างหลังถูกขยายไปด้านหน้าก็คือคำว่าอาทาราชิที่แปลว่าใหม่ กรณีนี้เนี่ยมันคือคำคุณศัพท์ อินะคะ เวลาเป็นคำคุณศัพท์อิก็ให้วางหน้านามได้เลย มันจะเป็นการขยายคำนามนั้นๆเลย อาทาราชิอุจิ บ้านใหม่ และขยับมาที่ด้านล่างก็คือคิเรนาอุจิ คิเรนะนะคะมันเป็นคำคุณศัพท์นะนะคะ เวลาถ้าเป็นคำคุณศัพท์ประเภทคุณศัพท์นะ มันก็จะมีนะด้วยเวลาขยายคำนามคิเรนาอุจิ อันนี้คือทบทวนนะคะ ความรู้ความเข้าใจเดิม นามขยายนามจะมีโนะเชื่อมนะคะ แต่ถ้าคุณศัพท์อิขยายนามก็วางไว้ที่หน้านามนั้นๆ คุณศัพท์นะ ขยายนามก็วางไว้ที่หน้าคำนามนั้นๆนะคะ โดยเวลาที่เป็นคุณศัพท์นะเนี่ยหน้าตามันเนี่ยจะมีตัวนะด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะของการขยายด้วยคำนามเพียงหนึ่งคำหรือคำคุณศัพท์หนึ่งตัวนะคะที่มาวางไว้หน้านามนั้นๆ มันก็จะเป็นการขยายคำนามนั้นๆออกไป แต่ทีนี้เนี่ยในบทเรียนนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับที่การขยายคำนามด้วยกริยานะคะ เรามาดูว่ามันจะเป็นรูปประโยคเล็กๆ ประโยคย่อยๆนะคะที่มาวางขยายหน้านาม แล้วหน้าตาเนี่ยมันจะต้องมีการใส่ในรูปไหนเราลองมาดูกันนะคะ จากด้านบนบรรทัดบนสุดนะคะ เราจะมีสรุปตรงนี้นิดนึงอยู่แล้วนะคะ ว่ากรณีที่เป็นกริยามาวางขยายหน้านามเนี่ยกริยานะคะจะต้องเป็น verb ดิก verb ไน verb ตะ verb นักคตะ ความหมายหมายถึงว่าให้ทำเป็นรูปธรรมดาวางไว้หน้านามค่ะ รูปธรรมดาคืออะไรเนี่ยไปทบทวนได้ที่ในบทที่ 20 นะคะ ก็กลับไปจูนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรูปธรรมดา 1 ครั้งก่อนก็ได้ แล้วค่อยกลับมาต่อกันในบทที่ 22 บทนี้นะ สรุปก็คือ verb ดิก verb ไน verb ตา verb นาคาตะพวกนี้ค่ะ คือกริยารูปธรรมดาที่เอาไปวางไว้หน้านามเพื่อขยาย มาดูนะคะที่ตัวอย่างประโยคกัน 京都へ行く人ในที่นี้เนี่ยเราจะรู้ว่านามที่ถูกขยายเนี่ยคือคำว่าฮิโตะนะคะ มันจะอยู่ข้างหลังสุด แล้วส่วนยาวๆที่ขีดเส้นใต้ยาวๆเนี้ยก็คือส่วนที่ขยายนะคะเคียวโตเออิคุตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนขยายแปลว่าไปเกียวโต แล้วฮิโตะตัวนี้เป็นนามที่ถูกขยายเลยหมายถึงคนที่จะไปเกียวโต อิคุนะคะมันเป็นกริยารูป ดิกชันนารีมา ก็จะเห็นว่าผ่านเป็นรูปดิกชันนารีเป็นรูปธรรมดาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะที่บรรทัดต่อมา 京都へ行かない人京都へ行かない人คนที่ไม่ไปเกียวโต ก็คืออิคาไนตัวนี้ค่ะ คือกริยาที่ถูกผันให้เป็นรูปธรรมดาวางไว้หน้านามอิคาไนไม่ไปนะคะเกียวโตเออิคาไนไม่ไปเกียวโต อันนี้เลยหมายถึงคนที่ไม่ไปเกียวโต มันก็จะผันไปตามเทรนที่เราต้องการจะใช้นะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะก็คือที่ตัวอย่างนี้นะคะเคียวโตเออิตาฮิโตะ ก็คือคนที่ไปเกียวโตแล้วไปมาแล้วค่ะ ก็เลยจะทำให้เป็นรูปอดีตก็คือเป็นรูปธรรมดารูปอดีตนะคะเป็นอิตะเคียวโตเออิตะฮิโตะคนที่ไปเกียวโตแล้ว และตัวอย่างด้านล่างนะคะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็คือเคียวโตเออิคานาคาตะฮิโตะ เคียวโตเออิคานาคาตะฮิโตะอิคานาคาตะเนี่ยมาจากอิคิมาเซนเดชิตะ แล้วทำให้เป็นรูปธรรมดาก็คืออิคานะคาตะวางไว้หน้านามนะคะแบบนี้เนี่ยเราเห็นกริยามาวางไว้หน้านาม กริยารูปธรรมดาวางหน้านาม เราจะรู้ว่านามตัวนี้นั้นถูกขยายอยู่นะคะหมายถึงคนที่ไม่ได้ไปเกียวโต ปฏิเสธเรื่องราวในอดีตนะคะว่าไม่ได้ทำไม่ได้ไปไม่ได้ไปเกียวโต นี่คือตัวอย่างของรูปกริยานะคะที่มาวางขยายไว้ที่ด้านหน้าคำนาม ทีนี้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่ตัวอย่างประโยคนะคะในคำศัพท์ที่เราพูดกันไปเมื่อตอนต้นนะคะว่าในตัวอย่างประโยคที่เราเห็นไปเนี่ยมันมีวลีอยู่ตรงไหนของประโยคนะคะแล้วก็จะฝึกการแปลประโยคได้ยังไง เรามาเริ่มกันนะคะที่คำศัพท์คำแรกก็คือคำว่าคิมัสสวมใส่あの着物を着ている人は誰ですかคนที่ใส่กิโมโนคนโน้นคือใคร เวลาเราเห็นประโยคยาวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องดูว่านามวลีมันอยู่ตรงไหน อย่างประโยคนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่อยู่หน้าคำช่วยวะนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มก้อนนามยาวๆ อันนี้วางไว้หน้าคำช่วยวะ ซึ่งสิ่งที่วางไว้หน้าคำช่วยวะเนี่ยเป็นประธานของประโยคค่ะ เราจะรู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นประธานของประโยค แต่ว่าประธานเนี้ยมันถูกขยายอยู่ ประธานของประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่าฮิโตะที่แปลว่าคนนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนขยายนะคะ ตรงที่ขีดเส้นใต้นี้เป็นส่วนขยาย ขยายคำว่าฮิโตะ คนนะคะที่ใส่กิโมโน あの着物を着ている人คนที่ใส่กิโมโน ผันกริยาคำว่าใส่ตัวนี้นะคะ ให้เป็นรูปธรรมดาวางไว้หน้านามฮิโตะ เราจะได้ก้อนนามมาแล้วว่าคนที่ใส่กิโมโนคนโน้น 誰ですかเป็นใครคะ เวลานะคะที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายนะคะ เวลาเราบอกว่าคนนั้นที่ใส่กิโมโน คนนั้นที่ใส่เชิ้ตขาว คนนั้นที่ใส่กางเกงดำนะคะ มันเป็นสภาพนะคะ บอกว่าเขาสวมใส่สิ่งนั้นๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นรูปเตอิรุนะคะ ตลอดเลยในทุกๆอันเลยนะคะ ใส่กางเกงขาว ใส่กิโมโน ใส่เสื้อดำ สวมหมวกแดงนะคะ มันเป็นสภาพที่เป็นอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นกริยาตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำเป็นรูปเตอิมัส แล้วก็ทำเป็นรูปธรรมดานั่นคือเตอิรุนั่นเอง ไปดูที่คำศัพท์ต่อไปนะคะฮาคิมัสนะคะที่แปลว่าสวมกางเกงสวมรองเท้านะคะ ตัวอย่างประโยคถามมาว่าคิมุระซังวะโดโนฮิโตเดสกะคุณคิมุระเนี่ยคือคนไหนคะあの赤い靴を履いている人ですอันนี้เนี่ยเป็นก้อนนามยาวๆทั้งก้อนเลยบอกว่าคนที่ใส่รองเท้าสีแดงคนโน้นนะคะ ก้อนนามก้อนนี้ยาวๆก้อนนี้ทั้งก้อนเลยขยายคำว่าฮิโตะที่แปลว่าคนนะคะ และส่วนที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันกำลังขยายฮิโตะนะคะ ก้อนนามทั้งก้อนนี้เนี่ยแหละค่ะเรียกว่าวลีあの赤い靴を履いている人มาดูที่คำศัพท์กันนะคะอาไคสีแดง คุสึแปลว่ารองเท้านะคะอาไคคุสึรองเท้าแดง แล้วก็ไฮเตอิรุตัวนี้ก็คือการผันคำว่าฮาคิมะสวมใส่ตรงนี้นะคะ ให้กลายเป็นรูปเตอิรุบอกสภาพนะคะว่าสวมใส่อยู่あの赤い靴を履いている人ก็เลยมีความหมายว่าคนโน้นที่ใส่รองเท้าสีแดงอยู่คุณคิมุระซังวะโดโนฮิโตเดสกะคุณคิมุระคือคนไหนあの赤い靴を履いている人ですคือคนที่สวมรองเท้าสีแดงคนโน้น คาบุริมัสที่แปลว่าสวมใส่นะคะ มาดูที่ประโยคตัวอย่างกันあの帽子をかぶっている人を知っていますかเขาถามมาว่านะคะ รู้จักคนที่ใส่หมวกคนโน้นไหม เจอนามวลีไหมคะว่ามันอยู่ตรงไหนคะ ฮิโตะนะคะเป็นนามที่ถูกขยายและเป็นกรรมของประโยคนะคะ กรรมของประโยคในตอนนี้เนี่ยมันถูกขยายนะคะ ส่วนที่ขีดเส้นใต้นี้นะคะคือส่วนที่ขยายฮิโตะあの帽子をかぶっている人คนที่สวมหมวกคนโน้นโบชิแปลว่าหมวกนะคะ แล้วก็คาบุเตอิรุเนี่ยมาจากคำว่าคาบุริมะที่แปลว่าสวมใส่ และผันเตอิรุนะคะเพื่อเป็นกริยาที่แสดงสภาพและเป็นรูปธรรมดาวางไว้หน้านามนะ จากที่ตะกี้นี้เราทบทวนไปแล้วว่าเวลารูปขยายนามเนี่ยกริยาเวลาวางขยายนามมันจะถูกจับให้เป็นรูปธรรมดานะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะ เป็นรูปธรรมดาวางไว้หน้าฮิโตะ คนที่สวมหมวกคนโนนชิเตมัสกะตัวนี้นะคะแปลว่ารู้จักนะคะ รู้จักคนที่ใส่หมวก คนโนนใหม่ ชิมัสนะคะใช้กับเนคไทแปลว่าผูกเนคไทนะคะあの赤いネクタイをしている人はทวพลさんですอันนี้ก็เริ่มจะมองออกกันแล้วใช่ไหมว่านามที่ถูกขยายก็คือคำว่าฮิโตะและถูกขยายว่าあの赤いネクタイをしているหมายถึง ก้อนนามก้อนนี้ทั้งก้อนจะมีความหมายว่าคนที่ใส่เนคไทสีแดงนะคะ แล้วก็ด้านหลังบอกว่าทวพลซังเดสคือคุณทวพล อุมาเรมัสที่แปลว่าเกิดนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ弟が生まれたところは北海道ですสถานที่ที่น้องชายเกิดคือฮอกไกโด ในประโยคนี้เนี่ยไม่ใช่คำว่าฮิโตะแล้วนะคะ นามที่ถูกขยายคืออะไรและอยู่ตรงไหนหากันเจอไหมคะ ถ้าใครยังหาไม่เจอนะคะ มีอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เป็นจุดสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือเวลาคุณเห็นกริยาไปวางหน้านาม กริยารูปธรรมดาวางหน้านามนั่นแหละค่ะ แสดงว่ามันคือการขยายนามอยู่ พูดแบบนี้เราก็จะเจอว่านะคะโทโคโระเนี่ยกำลังถูกขยายอยู่นะคะ เห็นไหมคะ อุมาเรตะเนี่ยเป็นกริยารูปธรรมดาวางขยายที่ด้านหน้าโทโคโร โทโคโรตัวนี้เนี่ยแปลว่าสถานที่และถูกขยายไปด้านหน้านะคะ สถานที่ที่น้องชายเกิด โอโตโตะแปลว่าน้องชาย อุมาเรตะเนี่ยมาจากคำว่าอุมาเรมัสเนอะที่แปลว่าเกิดนะคะ โอโตโตะกะอุมาเรตะโทโคโรหมายถึง สถานที่ที่น้องชายเกิด ตั้งเป็นประธานนะคะ หน้าคำช่วยวะ ว่าสถานที่ที่น้องชายเกิดน่ะฮอกไกโดเดสคือฮอกไกโด มาดูตัวอย่างถัดมานะคะเคกิที่แปลว่าขนมこれはミラさんが作ったケーキですนี่คือเค้กที่คุณมิลเลอร์ทำหาเจอไหมคะว่านามที่ถูกขยายเนี้ยคืออะไร ในประโยคนี้เนี่ยเราจะเจอว่ามีกริยาวางหน้านามนะคะกริยารูปธรรมดาวางหน้านามก็คือสคุตตะวางไว้หน้าเค้กนะคะ เค้กคือนามที่ถูกขยายนะคะแล้วก็ถูกขยายในส่วนที่ขีดเส้นใต้ก็คือมิราซังกะสคุตะเคกิ เราจะได้ความหมายของนามที่ถูกขยายว่าเค้กที่คุณมิลเลอร์ทำ นะคะแต่ทีนี้เราต้องมาดูว่าประธานของประโยคคือคำว่าโคเรโคเรนะคะแปลว่านี่โคเรวะนี่คือนะคะเค้กที่คุณมิลเลอร์ทำ ถ้าเวลานะคะเราตัดส่วนของวลีทิ้งไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคือรูปประโยคเดิมๆที่เราเคยเรียนมาก่อนแล้วนะคะโคเรวะเคกิเดสโคเรวะเคกิเดสนี่คือขนมเค้กแต่ว่าทีนี้เค้กมันถูกขยายนะคะถูกขยายไปด้านหน้านะคะมันเลยเกิดเป็นรูปประโยคที่ยาวๆนะคะขยายด้วยว่าเค้กก้อนนี้เนี่ยมันเป็นเค้กนะคะที่คุณมิลเลอร์ทำこれはミラさんが作ったケーキですนี่คือเค้กที่คุณมิลเลอร์ทำ มาดูที่ตัวอย่างประโยคถัดมานะคะคิมุระซังが毎朝お弁当を買うコンビニは駅の前にありますเราเจอไหมคะว่ามันมี นามวลีอยู่ตรงไหนนะคะกลุ่มคำนามนะคะอยู่ตรงไหนในประโยค เราจะเห็นว่าเขานะคะเป็นกริยารูปธรรมดาวางไว้หน้าคอมบินินะคะที่เป็นนามแสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนขยายคำนามอยู่ก็คือขยายคำว่าคอมบินิออกไปนะคะนามที่ถูกขยายคือคอมบินิและถูกขยายไปด้านหน้านะคะว่าคิมุระซังคุณคิมุระ ไมอาสะทุกๆเช้าโอเบนโตเข้าซื้อข้าวกล่อง นะคะคุณคิมุระซื้อข้าวกล่องทุกๆเช้านี่คือส่วนขยายร้านสะดวกซื้อนะคะว่าร้านสะดวกซื้อที่คุณคิมุระซื้อข้าวกล่องในทุกๆเช้า มีจุดที่ให้สังเกตเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะก็คือประธานในประโยคย่อยเนี่ยเขาจะใช้คำช่วยกะค่ะก็คือคิมุระซังในที่นี้เนี่ยเป็นประธานของประโยคย่อย มันเลยเป็นคำช่วยกะไม่ใช้คำช่วยวะนะคะก็คืออย่างนี้ว่าเวลาที่เราเนี่ยเอาประโยคย่อยๆเนี่ยไปขยายคอมบินิไปขยายนามใดๆแล้วเนี่ย ก็จะเรียกได้ว่าประโยคตรงส่วนนี้เนี่ยมันคือประโยคย่อยเพราะฉะนั้นประธานในประโยคย่อยเนี่ยเราจะใช้คำช่วยกะนี่คือจุดหนึ่งที่ให้สังเกตดีๆนะคะและอย่างประโยคนี้เนี่ย ก็คือเราจะเห็นว่าประธานใหญ่จริงๆเนี่ยคือตัวนี้ค่ะ คือร้านสะดวกซื้อเป็นประธานหน้าคำช่วยวะ ส่วนตรงที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนย่อยที่ขยายคำว่าคอมบินิอยู่ เพราะคำว่าคิมุระซังตรงนี้เนี่ยมันเป็นประธานในส่วนย่อยในส่วนขยาย ก็เลยใช้คำช่วยกะค่ะ ทีนี้เราไปต่อนะคะ ก็คือร้านสะดวกซื้อที่คุณคิมุระเนี่ยซื้อข้าวกล่องในทุกๆเช้านั้นนะคะ เอกิโนไมนิอาริมัสอยู่ที่หน้าสถานี ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเนี่ยมันมาจากแค่รูปประโยคเดิมๆ ถ้าเราลองแค่ตัดในส่วนวลีออกไปนะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นรูปประโยคธรรมดามากเลยที่เคยเรียนมาแล้วコンビニは駅の前にありますก็จะได้ความหมายว่าร้านสะดวกซื้ออยู่ที่ด้านหน้าสถานี แต่ทีนี้เนี่ยเราต้องการจะบอกด้วยไงคะว่าเป็นร้านสะดวกซื้อร้านไหน เป็นร้านที่คุณคิมุระเนี่ยซื้อข้าวกล่องทุกๆเช้า นะคะ มันก็เลยถูกขยายแล้วก็วางเอาไว้นะคะ เพื่อสร้างประโยคขึ้นมาแบบนี้ 木村さんが毎朝お弁当を買うコンビニは駅の前にありますร้านสะดวกซื้อนะคะที่คุณคิมุระซื้อข้าวกล่องทุกๆเช้าอยู่ที่หน้าสถานี ยูมัว ยูมัวนะคะที่แปลว่าอารมณ์ขันค่ะยูมัวがある人が好きですชอบคนมีอารมณ์ขัน อันนี้นะคะนามที่ถูกขยายคือคำว่าฮิโตะ ที่แปลว่าคนนะคะยูมัวอารมณ์ขันอารุที่แปลว่ามีนะคะยูมัวกะอารุฮิโตะอันนี้เป็นก้อนวลีขยายฮิโตะนะคะหมายถึงคนที่มีอารมณ์ขันสุกิแปลว่าชอบค่ะยูมัวกะอารุฮิโตะกะสุกิเดสชอบคนมีอารมณ์ขัน ตัวอย่างถัดมานะคะよく本を読みますかอ่านหนังสือบ่อยไหมいいえ本を読む時間がありませんเราจะเจอว่ามีการขยายคำนามอยู่ที่ประโยคด้านล่างนะคะ ประโยคคำตอบตรงนี้ว่า本を読む時間ก็คือเวลาอ่านหนังสือจิคังเป็นนามที่ถูกขยายค่ะ ถูกขยายว่าเวลาที่ใช้อ่านหนังสืออาริมาเซงแปลว่าไม่มีนะคะ ก็เลยหมายถึงว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ นี่คือตัวอย่างประโยคหลายๆประโยคนะคะ ที่มีการขยายคำนามเกิดขึ้นในประโยคก็ลองอ่านทบทวนนะคะ เปิดวิดีโอฟังทบทวนกันดูนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อคนที่กำลังเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่นะคะ และมีความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับการขยายคำนามมากขึ้นนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเรามองกลุ่มคำนามที่ซ่อนอยู่ในประโยคไม่ออกเนี่ย มันจะทำให้การแปลเราอาจจะงงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากเราจับประเด็นจับจุดถูกแบบนี้ปุ๊บเนี่ย การแปลมันก็จะง่ายขึ้นมากๆเลย